นี่เป็นช่วงแรกและช่วงสุดท้ายของรายการทุ่มทำมว,วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมานําเสนอเป็นการจัดงานมินิคอนเสิร์ตครั้งที่3แต่กิจกรรมนี้ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวมันไม่ธรรมดา,างไงเพราะกิจกรรมนี้สามารถทําให้เด็กน้อยตาดําๆคนหนึ่งเป็นยังไงหายเครียดได้ไาในพริบตาเดียวจริงไมจริงไม่เชื่อไปดู k i ียัสือไม่ได้ทวมเขียนฟังเทง tí chơi làm thường à. bảo